มาอวด น้ำตาซึ้งน่ะ แบมบูมาดูในกล่องนี่มาเร็ว
มีคนให้เหรอ
มาดูในกล่อง
Oh! Oh my god! Oh! Oh my fucking god! Oh!
สวัสดีครับอยู่กับไอแลนด์ใช่ไหมวันนี้ กับคุณเบิร์ตทำไมตีกันไม่ได้อีกแล้ววะ
มา ครับ
ทำไมตีกันไม่ได้เนี่ยอยากตี
ก็ตีไม่ได้
เออ
ก็ PVP ไม่ได้แล้วอยากไป PVP
ไปปรับไมค์ก่อน
ไปขอทานไหม
ขอทานเลยสร้างก่อก่อนนะ
สามารถ ตัว
สร้างก่อก่อน เดี๋ยวทำปั๊มลาวาก่อนนะ น้ำแข็งมันต้องใช้นะเก็บไว้
ไหนมันหายไปไหนหมดวะ
อะไรอะ อะไรหาย
คนในเกาะหาย ไปจีบหญิงดีกว่า
บ้าเปล่ามาช่วยสร้างเกาะก่อน เดี๋ยวคิดก่อน
น่า แบมบูสร้างไปก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยวทำเครื่องผลิตหินก่อน
เราไปหาเนาะ
ทำฉบับโบราณนี่แหละ
ไปหาผู้หญิงก่อนแป๊บนึง
น้องเองมาเล่นด้วยไหม
ไม่ได้ชวนดิ
ชวนด้วยก็ดี ชวนด้วยก็ได้
ว่า
แต่ว่าจะไม่ได้เข้าไมค์นะเพราะไมค์เราคุยกับเองก็พอแล้วโอเคไหม
โอเค
ชุบ
คา
ก่อนนี้ใช้คำสั่งฟิกได้ไหมเนี่ย
น่าจะได้ลอง
เดี๋ยวลองดูก่อน ถ้าฟิกได้นี่โอเคเลย ไม่ได้เบิด
ได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้
รีเพย์ดูรีเพย์
ซุ่มของนะรีแพร์พิมพ์ยังไงวะ น่าจะไม่ได้ถ้าฟิกไม่ได้รีแพร์กันก็ไม่น่าจะได้ได้เหรอ
รีเพย์ได้
แบบซ่อมของอ่ะ
ลองดู
ไม่ได้
รีเพย์ทำมันไหม
ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยว ซอมบี้น่าเกิดเลยนี่
ซอมบี้เกิดใช่ไหม
เดี๋ยว
ซอมบี้เกิดไหมแบบนี้
น่าจะเกิด มั้ง
ถ้าเกิดก็โอ มาช่วยสร้างก่อก่อนนะ
มัน ตามตัวนี้
ขุดหินไว้ให้ ช่วงเวลาน่าเบื่อแล้วขุดหิน
แอมบูโปรโมทเซิร์ฟไปกันโปรโมทเซิร์ฟนี่
เราเคยโปรโมทไปแล้ว
เซิร์ฟนี้นี่
เออ เคยมาเล่นแล้วนานมาแล้ว เล่นโหมด Survival แต่ว่า
เทปตู สุดยอดนี่
เทพทูยังไง
ทีไม่รู้เทปตูยังไงกัน ทรัค อ่านไม่ออก UG กางเกงชาวไร่ที่ระลึกจากซีซี
<coughs> โลโลเบิร์ต
ฮัลโหล
ไปทำอะไรไปด้วยกูทิ้งเบื่อละ
ไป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 
รับ TP หน่อย
ไม่ต้องมาก่อนไม่ต้องมาก่อนไม่ต้องมาก่อน
อยากรู้รับ TP อยู่ไหนอยากรู้ว่าอยู่ไหนรับ TP หน่อย รับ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 
ไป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 
รับด่วนเลย รับเร็ว เซิร์ฟนี้ใช้คำสั่งซ่อมของไม่ได้นะ
ไม่ได้
เออไม่ได้ <coughs> จะ monster เกิดใช่ไหม100%
อืมมัน ไม่รู้
น่าจะเกิดแหละ ถ้าเกิดจะได้ทำ
แบมบูเรา มีของดีมาอวด น้ำตาซึ้งน่ะ แบมบูมาดูในกล่องนี่มาเร็ว
มีคนให้เหรอ
มาดูในกล่อง
ไม่ได้เบิร์ตของนี้เราไม่ควรมีแล้วต้องโยนทิ้งลาวาไม่ได้
เฮ้ยอย่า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 แบมบูอย่าอย่าอย่า
ไม่ได้ ต้องโยนทิ้งเบิร์ตมันไม่ได้ของนี้มันผิดกฎ ไม่ได้
อย่า
เฮ้ยรวยแล้วเบิร์ตเอามาตั้งทีนึงเบลเกาะพุ่งเลยเนี่ย
อย่า
เอาตั้งสักบล็อกหนึ่ง
โอ้ย
เฮ้ยเบิร์ตเช็คเลเวลเช็คเลเวล เลเวลเท่าไหร่วะ เลเวล5
ห้า
เลเวล5เนี่ยนะแค่นี้
แล้วแบมบูวางเลยไม่มีที่บนเด็ก
เอา
ครับ
<laughs> ลืม
ฮะแป๊บแป๊บ
เบิร์ตใครให้มานี่ใครให้ ใครให้มา ใครให้มา เบิร์ตใครให้มา อ้าวเงียบ
ฮะ
โอ้โหเงียบไป เงียบไม่คุยละขุดต่อ มันแหลก มันแหลก เจ้าวัว
อยาก
อ้าวโอ้โหเกือบต่อยวัวเกือบต่อยวัวตกน้ำมันมาซนแถวนี้ ว่า
ไปขอทานมึงไป แบบบูแล้วดูพอแตกออกมาเป็นเม็ด พอแตกออกมาเป็นเม็ด อุ้ย ทำชุดเพชรได้3ชุด4ชุด
เออค่อยทำเก็บไว้ทำของดีกว่า
5 ชุด
เอ็งขอ
แบบบูแบบบูแบบบู
เออ
แบบบูเดี๋ยวเชื่อเราแบบบูไปขอทานที่เทพทวน
เออ ขอที่ใคร
ไป TRUGS แบบบูว่าเพิ่งเข้ามาใหม่ขอของนะครับ
ไหนขอชื่ออะไรชื่ออะไรพิมพ์หน่อยพิมพ์หน่อย
TRUGS เทพทวน
T T R ชื่ออะไรวะ
ทีพิมพ์ใหญ่กดแท็บดูกดแท็บดู
T เทิร์ดเหรอ TRUGS ไหม
กด บอกว่าเพิ่งมาใหม่
โอ้โหซุปเปอร์ VIP
บอกว่าเพิ่งมาใหม่ของบริจาคใหม่
แป๊บแป๊บพิมพ์ home ก่อน เบอร์แล้วเราพิมพ์ไปหาเขาแล้วเขาอยู่ในดง
สุดยอดเลย
monster โคตรเยอะเลย
มันตื้อเกิดใช่ไหมดู
เออ มันมีที่ spawn อยู่ <laughs> ขอของหน่อย
โอ้ย บอกว่าเพิ่งรู้ เพิ่งเล่นใหม่ เพิ่งมาเล่นใหม่บอกนะ
โอ้แล้วเขาอยู่ไหนวะ
ไม่รู้ต้องขอไม่ได้งูแล้วขอได้ไหมนะ
ไม่รู้เขาอยู่ไหนเขาพิมพ์เขา TP มาใส่ดง monster เนี่ย
ลงทีไปเลย
TP ไปแล้วเขามารับในดง monster เนี่ย monster เต็มไปหมดกับโดนฆ่าตายเออตาย รู้สึกน่าจะไม่ให้นะ เองขอไปแล้วนี่
โอ้ยมันหัว
เออพอแล้วไม่ขอแล้วได้แล้ว ไม่ให้นี่
แล้วต้องมีนี่ดิเป็นไง
เออเบิร์ตแต่ว่ายังไงก็ใช้คำสั่งซ่อมของไม่ได้นะ
ต้อง ลองดูรีเพย์
พิมพ์ไม่แล้วไม่ติด พิมพ์แล้วไม่ติด
แบกเพชรนี่สุดยอดเลยได้มา นะไม่รู้นะ
เออ
เนี่ยยูทูบเบอร์ดูอ่ะ ยูทูบมัน
ใครอ่ะ
กดแท็บดูกดแท็บดู
เมนิกเหรอเมนิก555ใครวะ เราก็ยังไม่รู้จักเลย
รู้จักมั้ย
เอ็งรู้จักไหม
ชื่อเดี๋ยวผมกดแท็บให้ดูทีชื่ออะไรนะเราจะทีพีไปหาดู
เมนิก MENIC แล้วก็ขีด แล้วก็5 3ตัว
M E อะไรนะ
MENIC
N I M C N I
C เองกด TP แล้วเองพิมพ์ไปดิ
M
TP แล้วก็
N I C
แล้วเองกดแท็บมันเองกดปุ่มแท็บแล้วมันจะขึ้นชื่อมาเลยเออ
ไม่ได้ มัน บั๊ก
อือหือ เรียบร้อยแล้วไปแล้วมาใช้เพชรสร้างที่คุณหน่อย
เดี๋ยวไม่ต้องหมดไม่ต้องหมดสร้างที่ขุดสร้างที่ขุดหินก่อนสร้างที่ขุดหิน
โอ้ย เอาทำไมอ่ะ
เออเชื่อ อย่าสร้างหรอก
ทำไมล่ะ ทำไมครับ
เออเชื่อนะ
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
อย่าสร้างก่อน
ทำไมจะสร้าง
เออเดี๋ยว รวบรวมก่อนรวบรวมก่อน
ยังไงก็ต้องเอาไปใช้อยู่ดีแหละ จนอย่างนั้นนี่จนโคตรจนเลย จนชิบหาย ต้นไม้ก็ไม่งอก
จนแบบนั้น ต้องขอตัด
เออไปขอทานด้วยขอทานด้วย รับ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  รับ
เดี๋ยว
รับ รับด้วยรับด้วยเดี๋ยวเผื่อเขาจะได้ให้เรามั่งด้วยอ้อยเฮ้ยชิบหายแล้ว เผื่อ
เนี่ยนี่
เฮ้ย
เห็นไหมเจอแล้ว
โดนน้ำกดเข้าไปมึนหัวเลย <laughs> ผมขอมั่งครับ อุ้ยอุ้ย เออเบิร์ดเอาอาหารมา นี่ไม่ทำอะไรเนี่ยเชือก เอาไว้จับสัตว์ <laughs> ไม่เพชรไปครับไม่มีอ่ะ <laughs> ขอทานออนไลน์ เฮ้ยเดดพูล
ขอ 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 แบมบูไม่ต้องตามมาก่อนเผื่อมันให้เราเผื่อมันให้เรา
ดูน้ำก่อนระหว่างนี้ คนละ3อันโอเคโอเค
อืมครับ ด่วนเลย
คนละ3บล็อก เอาบอกว่าอะไรล่ะ <laughs> อะไรอ่ะ
อ๋อ
เอาจะให้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนะ แป๊บแป๊บแป๊บ
อ๋อคุยกับคนอื่นอยู่หรือเปล่า ขอฟรีๆขอฟรีๆไม่มีของอะไร
ไม่เอา โอเค
เอา
อืมหาย ตอนเล่นได้นะนี่สามปุ๊บ โอ้ย อีโล
ตกลงเอาได้ไหมเนี่ย
แล้วแบบบูดูสิ่งที่เราได้ นี่
เองได้อะไรมั่ง
อยู่ใน
อือหือของวันนี้ด้วยนะ ไปทำอะไรได้มั่งเนี่ย เราได้ธนูมาธนูกากากันหนึ่งอัน
แบบดูก่อนมีใครบ้าง แบมบูลองทีวีไปหาเทพทูดูอีกสักที ASD
เอ้า <coughs> เอ้ยไม่ใช่พิมพ์ผิดพิมพ์ผิด ไปพิมพ์หายูทูบเบอร์ ชื่ออะไรแล้ว
ครับ เดี๋ยวแป๊บนึง
เปิดรับหน่อยรับหน่อย รับหน่อยพิมพ์ผิดพิมพ์ทีพีผิดคนรับรับรับ
แป๊บแป๊บ แป๊บแป๊บ
เปิดรับทีพีหน่อยรับรับ รับ รับหน่อยด่วนด่วน <laughs> ขอทาน
แบมบูลงไปขอดูมั่งไป เราได้มาแล้วเมื่อกี้ มันจะให้เลยนะ
ขอหนึ่งอันก็ได้ โอ้โห27 เม็ด
เดี๋ยวนะ
27 อัน
มาเอามารวบรวมที่บ้านสิ
เอาดอกไว้บอกว่าส่งให้มัน เอามันขอคืนเดี๋ยวเราทำอะไรให้
ชุดเกาะชัวร์
เลือกเพศเลือกเพศ ตรงไหนวะ
เดี๋ยวออกก่อนออก
EXP ต้องใช้เงินด้วย
G B
1,000 บาท อ๋อนี่ซ่อมของมาซ่อมตรงนี้
อ๋อ ซ่อมของที่ซ่อมของ
ซ่อมของฟรีเหรอวะ
โอเคฟรี
นั่นแปลว่าเราคราฟเครื่องเพชรอะไรได้โอเคปะ เบิร์ดเร็วพาไปนั่นหน่อย เอ้ยอะไรแล้วบ้า <coughs> ลืมแล้ว
นี่ทาง
พาไปเลือกเพศหน่อย
ไหนวะ
เลือกตรงไหนเลือกตรงไหน
ขายเพชรได้ไหม
อย่าไปขายเว้ยเสียดาย ใช้ก่อน คราฟผู้ของใช้อะไรก่อน เอิร์ธอยู่ไหนแล้วที่เลือกเพศอ่ะอยู่ไหนแล้ว
มันอยู่สี่มุมเนี่ยไม่รู้มุมไหน
<laughs> ทำไมเองแหลกๆจังเนี่ย
นี่ ตรงนี้ตรงนี้ มันแหลกตรงนี้ นี่
วีออกเราเป็นผู้ชาย ติดยังดูสิ เออติดแล้วหรือเปล่า ทำไมยังไม่ติดเนี่ย
ติดแล้ว
เดี๋ยวใช่ไหมโอเค
ในแบมบูเอาชุดก่อแบมบูมาดูเดี๋ยวเป็นไง
Protection อย่างเดียว
โปรเทคอะไร
Protection ล้วนเลย
ไหนเอา
Protection 2
โปรเทคชั่น2หมดเลยไม่รู้อะไร
หมดเลย Protection 2หมดเลยแล้วก็มีกางเกงมีอัน Breaking 2แค่นั้นเลย
โปรเทคเดียวเพื่อนแล้ว
เออ Protection อะไรมันมีการป้องกันด้วย
ASDZ
รับ TP ด้วย
อยู่บ้านอยู่เกาะ
เอาเหรอ เดี๋ยวฆ่าตัวตายก่อน
ASDZ
เดี๋ยวเพิ่งรับเดี๋ยวฆ่าตัวตายก่อน
ADZ
เอา what
อย่า
เจ้า fuck แบบ
1 2 3 2
เบิร์ด TP มาหาเราแป๊บนึงมาดูอะไรก่อน
ทำ
TP มาหาเราเดี๋ยวเราทำอะไรดูเดี๋ยว
บี เดี๋ยวเพิ่งเข้ามาเล่นเมื่อกี้
แป๊บ
ได้
เบิร์ดดูเราเบิร์ดดูเรานะเบิร์ด
ทำเบื่อ
โดดลงมาดิ <laughs> เป็นบล็อกอยู่ เออ กลับบ้านไป
อยู่แล้วแปลใครดิ
เดี๋ยวฆ่าตัวตายก่อน ได้เพชรมาแล้วบุญ อุ่นใจแล้ว
I C E I C E
เบิร์ดรับด้วยรับรับรับ
A S
รู้สึกมี item สัตว์เลี้ยงด้วยใช่ไหมเนี่ย
ครับ
นี่แต่งงาน อยู่ไหนวะสัตว์เลี้ยง
ไม่ใช่
นี่มัน เอ๊ะ สัตว์เลี้ยงคำสั่งอยู่ไหนวะ ฮัลโหลเบิร์ดรับ TP หน่อย รับ
บ้านนี้ไม่รวยเลย
TP หน่อยรับไปด้วยไปด้วย รับ TP รับ เออ นี่ไม่รวยเนี่ย โอเคเลยนะ
ที่ปั๊มซอมบี้
เออรู้ไหมทุกคนมีเพชรเยอะแปลว่าเซิร์ฟนี้เงิน
อยู่
ไม่น่าจะเฟ้อนะหรอวะ
ซื้อเนาะ
โอ้ยมี monster เกิดด้วยดียัง เฮ้ยเราได้สร้างนั้นด้วย สร้าง Vortex Tower มันโดนน้ำแล้วมันตายไหมวะ
แล้วก็ไม่มีชุด
เออเบิร์ดน้ำกรดนี่มันมีผลกับ monster นะเบิร์ดเบิร์ด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เบิร์ดเบิร์ดฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ฟัง
มีผลกับ monster ด้วย monster ตกลงมาน้ำตายด้วยมาดูดิ เนี่ย ตายด้วย แมงมุมปุ๊บตาย
เอา แบบนี้ก็ได้เดี๋ยววางน้ำไว้วางน้ำไว้
จะ เออ แล้วพอ monster เกิดลงน้ำมันก็ตาย
เออแล้วก็ แล้วเอา hopper เออขาดเหล็กมัน
เดี๋ยวค่อยไป
บุก
ดูวิธีสร้างจากพี่แท็กมา
หาเหล็กที่นี่หาเหล็ก
มาขอทานอะไรดี
คูโร แป๊บนึง คูโรนี่ อุ้ย
รับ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 
แป๊บแป๊บแป๊บ
เออรับก่อนรับก่อน รับด้วยรับก่อนรับก่อน รับก่อนรับก่อน รับก่อนรับก่อน รับก่อนไม่มีอะไรทำเนี่ยอยู่คนเดียว ก่อใครเนี่ย
มันต้องมีเหล็กก่อน
เบิร์ดเบิร์ดเงยหน้าขึ้นดูด้านบนเบิร์ด เบิร์ด อะไรวะนั่น
เดี๋ยว เดี๋ยวกลับโกก่อนเดี๋ยวก็ทีพีมาใหม่
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยว
<laughs> มีอะไรมาจับบ้างครับเพิ่งมาเล่นใหม่
เพื่อ
อันนี้เองไม่ได้โกหกนะเองเพิ่งมาเล่นใหม่จริงๆแต่ไอ้นี่ขอ <laughs> ขอซะมั่ว โอ้โหแบบ มาครั้งแรกนี่สบายเลย
ตาย โอ้ยมีอยู่1 ล้านบาท
เอาจริง ใครวะ
ไม่รู้ใครพิมพ์
เออแล้วมีกี่บาทแล้วมีอยู่30 ดอลลาร์
บอส
ขอตังค์หน่อยดิต่อไปไปขอตังค์ดีกว่าไป <laughs> โอนตังค์ได้ไหมว่าเทอมนี้ โอนตังค์ได้
ขาดเหล็กตัวนี้
ขาดเหล็กเหรอ
อืม
เอาเพชรไปขายไปแล้วก็เอาตังค์มาซื้อเหล็กง่ายๆอุ้ยเจ้าวัวเห็ด
ไม่น่าเลย
รับด้วยเบิร์ดรับ ไปไหนไปด้วย
ไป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 
เออรับก่อน
เดี๋ยว
ถ้าเราไปบ้านก่อนไปกุยน้องพาแล้วกัน ถ้าเราครับที่ขุดเพชรเลยนะเบิร์ด ครับที่ขุดเพชรแล้วนะ โอ้ไป
อืม
อือหือ อืม อะไรดีวะ จึ๊บ เดี๋ยวทุบนี่ออกก่อนนะแล้วจะเอานี่มาตั้งนะครับ เอาใส่ของและใส่รับไปก่อน อันนี้จะจับไว้จับเอาไว้จับสัตว์เลี้ยง ฮัลโหลเบิร์ดเบิร์ด ฮัลโหล อยู่เปล่าอยู่เปล่าฮัลโหล